ดังนั้น จะพิจารณากันสักเท่าไรสักเท่าไรก็จะได้พบว่า โรคทั้งหลายเกิดมาจากที่มนุษย์ทำผิดหน้าที่ตามธรรมชาติทั้งนั้น ไม่ว่าโรคอะไรแม้ที่สุด แค่ทำมีดบาดมือให้เป็นแผลเจ็บปวดขึ้นมา ก็เพราะว่าทำผิดหน้าที่ที่จะต้องมีสติสัมปชัญญะดังที่กล่าวแล้ว นับตั้งแต่โรคอย่างต่ำที่สุดขึ้นไปอย่างนี้ จนถึงโรคอย่างสูงที่สุด ล้วนแต่เป็นเรื่องทำผิด เพราะไม่มีสติสัมปชัญญะบ้าง เพราะความเข้าใจผิดอย่างใดอย่างหนึ่งบ้าง เพราะความไม่รู้ในสิ่งที่ควรรู้เสียเลย โดยประการทั้งปวงบ้าง นี้เรียกว่าเป็นโรคทางวิญญาณทั้งนั้น ถ้าเราเอาใจใส่ให้มากที่สุด ในหน้าที่ของตนในส่วนนี้ คือมีธรรมะในส่วนนี้แล้ว คนเราก็จะเจ็บไข้ได้ป่วยยากที่สุด และเมื่อคนเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็จะหายได้โดยง่ายที่สุด เดี๋ยวนี้เรามีความเจ็บไข้ แล้วเราก็ไม่รู้จะรักษาอย่างไร ไม่รู้จะกำจัดโรคนั้นออกไปด้วยวิธีใด เพราะไม่รู้ธรรมะ เพราะไม่รู้หน้าที่ หารู้ไม่ว่า โรคภัยทั้งหลายเกิดมาจากความวิตกกังวล แล้วก็ไม่ได้กำจัดความวิตกกังวล เป็นตัวโรคกระเพาะอาหาร เพราะมีความวิตกกังวลเป็นต้นเหตุ แต่แล้วก็ไม่สนใจที่จะรักษาโรคกระเพาะอาหาร โดยการทำลายความวิตกกังวล กลับไปสร้างความวิตกกังวล ในด้านกิจการงานการเงิน การอะไรต่างๆ ให้มากขึ้นอีกทางหนึ่ง มันก็ไม่มีทางที่จะหายได้ โรคทั้งหลายมีมูลมาจากความไม่เป็นปกติของส่วนประกอบของร่างกาย ซึ่งเป็นธรรมชาติ และเป็นไปตามกฎของธรรมชาติทั้งนั้น ไม่ว่าโรคอะไร ฉะนั้น ถ้าผู้ใดได้เข้าถึงความจริงข้อนี้ มีธรรมะกันจริงๆในข้อนี้แล้ว ก็ยากที่จะเจ็บไข้ หรือยากที่จะตายได้นี่แหละ คือข้อธรรมะที่เป็นเหมือนผ้าประเจียดที่จะปะทะมัจจุราชทั้งหลายไว้ ไม่ให้ครอบงำบุคคลนั้น นี้เรียกว่า ปะทะมัจจุราชในด้านที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ ทีนี้จะพิจารณากันถึงความตายที่จะมีมาโดยทางสังคม เช่น การถูกเขาฆ่าตาย การจะถูกเขาฆ่าตายนั้น ลองคิดดูเถิดว่า มีมูลมาจากอะไร ถ้าไม่ใช่มาจากการขาดธรรมะ เพราะว่าการขาดธรรมะนั้น ทำให้เป็นคนเจ้าโทสะ ไปทะเลาะวิวาท ทำให้เขาถูกฆ่าตาย หรือว่าการขาดธรรมะนั้น สร้างเวรสร้างภัยด้วยการเบียดเบียนผู้อื่น เอาเปรียบผู้อื่น ข่มเหงผู้อื่น เพราะขาดธรรมะนั้น จะทำให้ถูกเขาฆ่าตาย และยังมีอีกมากมายหลายอย่างหลายประการ นับตั้งแต่เป็นคนไม่กตัญญูกตเวทีต่อบุคคลผู้มีพระคุณ ก็ยังเป็นเหตุให้บุคคลสาปแช่ง และทำผิดเรื่อยไปจนถูกคนใดคนหนึ่งฆ่าตาย แม้แต่สุนัขที่เลี้ยงไว้นั่นเอง ก็ยังจะกัดบุคคลชนิดนี้โดยไม่ต้องสงสัย นี่เรียกว่าเพราะขาดธรรมะจึงเปิดโอกาสแห่งความตาย อันจะมีมาจากทางสังคมด้วยเหตุนี้ หากมีธรรมะเป็นผู้ประพฤติดี ประพฤติถูกต้องตามหน้าที่ที่มนุษย์จะต้องประพฤติแล้ว ก็ยากที่จะตาย เพราะเหตุฉะนั้นแหละ จึงสมกับข้อที่ว่าไว้ในเรื่องนี้ว่า ผู้ประกอบไปด้วยธรรมะ ไม่มีการตาย อันไม่ใช่กาละ คือยังไม่ถึงอายุขัยนั่นเอง นี่เรียกว่าความตายโดยทั่วๆไปตามธรรมดา พวกที่เขามีธรรมะเป็นหลักประกัน ย่อมมีความเชื่อมั่นในใจว่า จะอยู่ไปจนถึงที่สุดแห่งอายุขัย สุดเหตุสุดปัจจัยของสังขารด้วยกันทั้งนั้น เป็นอันว่า ธรรมะคือหน้าที่ที่มนุษย์จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาตินั้น เป็นเหมือนผ้าประเจียด ที่จะปะทะอันตราย คือมัจจุราชโดยตรงได้ คำว่าผ้าประเจียดในที่นี้ อาตมาหมายถึงเครื่องรางอันศักดิ์สิทธิ์ ที่บุคคลมีแล้วจะป้องกันตัวให้ปราศจากอันตราย แม้แต่ความตายดังที่บุคคลเขาใส่ผ้าประเจียดแล้ว ก็ทำการต่อสู้กันเพื่อจะเอาชนะ ด้วยหวังว่า ผ้าประเจียดนั้นจะเป็นเครื่องคุ้มครอง แต่นั้นเป็นเรื่องของเด็กอมมือ ผ้าประเจียดชนิดนั้น ยังไม่ยึดถือเป็นสาระอะไรได้มากมายนัก แต่ถ้าเป็นผ้าประเจียดคือธรรมะนี้ คุ้มได้จริงๆ นี่เรียกว่าคุ้มความตาย ตามความหมายตามธรรมดาได้ส่วนหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็ยังเหลือแต่ส่วนสูงสุด คือจะทำให้ไม่มีความตายโดยประการทั้งปวงเสียเลย ซึ่งเป็นธรรมะชั้นสูง อันเราจะต้องศึกษากันต่อไป ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายของสัตว์ทั้งหลายนั้น เกิดมีขึ้นมา เพราะอำนาจอวิชชา ตัณหาอุปาทาน การกล่าวอย่างนี้ ท่านจะหมายเอาความตายอย่างไหนก็ได้ทั้งนั้น คือจะหมายเอาว่า ถ้ามีอวิชชาตัณหาอุปาทานแล้ว เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร มีความตายไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อดับอวิชชาตัณหาอุปาทานแล้ว คนเราก็บรรลุนิพพาน ไม่มีการเวียนว่ายในวัฏสงสารอีกต่อไปอย่างนี้ก็ได้ แต่อาตมาอยากจะขอร้องให้ทุกท่าน สนใจไปในอีกแง่มุมหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจกว่านี้ก็คือ ข้อที่ว่า ถ้าเรายังมีอวิชชา มีความหลงยึดมั่น ถือมั่นสังขารร่างกายนี้ว่า เป็นตัวตนหรือเป็นของตนอยู่แล้ว ความตายก็จะมีปัญญา คือจะทรมานจิตใจของเราอยู่ทุกเวลานาทีทีเดียว แต่ถ้าเราเพิกถอนความยึดมั่นถือมั่นสิ่งต่างๆ โดยความเป็นตัวเราหรือของเราแล้ว ความตายก็เป็นของน่าหัวเราะเยาะอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่มีความหมายอันใดมากไปกว่านั้น ท่านทั้งหลายลองกระทำโดยประการที่ความตาย จะกลายเป็นของเด็กเล่น น่าหัวเราะเยาะอย่างหนึ่งดูบ้างเถิด จะได้รับสิ่งที่เรียกว่า ธรรมะส่วนที่เป็นเหมือนผ้าประเจียดได้ถึงที่สุดทีเดียว ทำอย่างไรจึงจะเป็นอย่างนั้นได้ นี่ก็ต้องอาศัยสติปัญญาพิจารณาของตนเองเป็นหลักอีกเหมือนกัน จะเชื่องมงายตามบุคคลอื่นไม่ได้ เพราะว่าสิ่งนี้ไม่สำเร็จด้วยความเชื่อ ไม่สำเร็จด้วยความมีพิธีรีตอง แต่สำเร็จด้วยปัญญาอันแท้จริง โดยมาศึกษาให้รู้เห็นตามที่เป็นจริงว่า เราประกอบขึ้นมาด้วยอวิชชาทีไร จิตใจนี้ก็มีตัวตนและมีของตนขึ้นมา และมีความทุกข์ทุกที ต้องเข้าใจเสียก่อนว่า สิ่งที่เรียกว่ากิเลส หรือความทุกข์นี้ ไม่ใช่เกิดอยู่เป็นพื้นฐาน สิ่งที่เรียกว่ากิเลสหรือความทุกข์นี้ เพิ่งเกิดเป็นครั้งคราว พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่า ปภัสสรมิทัง ภิกขเว จิตตัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตนี้ประภัสสร อาคันตุเกหิอุปกิเลเสหิ อุปกิลิฏฐิ แต่ว่าจิตนี้เศร้าหมองแล้ว เพราะกิเลสที่เป็นอาคันตุกะเข้ามา คำว่ากิเลสที่เป็นอาคันตุกะเข้ามา หมายความว่า กิเลสนี้ไม่ได้มีอยู่เป็นพื้นฐาน ในฐานะเป็นเจ้าของบ้าน มีประจำสังขารทั้งหลายอยู่เป็นปกติ แต่ว่าเพิ่งจะเกิดมีมาอย่างอาคันตุกะ หรือแขกมาเป็นครั้งคราว รู้ได้ด้วยบาลีที่เป็นหลักสำคัญ เช่น บาลีปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นว่า เมื่อใดตาได้กระทบรูป หูได้กระทบเสียง เป็นต้น เป็นผัสสะขึ้นมาแล้ว เมื่อนั้น จึงจะมีสิ่งที่เรียกว่าเวทนา คือรู้สึกเป็นสุขบ้าง เป็นทุกข์บ้าง เมื่อมีเวทนาแล้วจึงมีตัณหา คือความอยากอย่างนั้นอย่างนี้ไปตามเวทนานั้น เมื่อมีเวทนาแล้วจึงมีอุปาทาน คือความยึดมั่น สำคัญมั่นหมายว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา สิ่งนั้นเป็นเรา สิ่งนั้นเป็นของเรา เมื่อมีความยึดมั่นสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นตัวเราแล้ว ก็เรียกว่ามีตัวเรา ตัณหาหรืออุปาทานนี่แหละ คือกิเลสโดยสมบูรณ์ และตัวเราก็เพิ่งมีกันตอนนี้เอง จึงเรียกว่า มีภพมีชาติกันตอนนี้เอง เมื่อยังไม่มีอาการอย่างที่กล่าวนี้ เรียกว่า ไม่มีภพไม่มีชาติที่แท้จริง มีแต่ภพแต่ชาติตามที่ปากตลาดเขาว่ากัน เช่นว่า พอเกิดมาจากท้องมารดาแล้วก็มีภพมีชาติ อย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ว่า พระพุทธเจ้าท่านว่า เมื่อมีผัสสะแล้วมีเวทนา มีเวทนาแล้วมีตัณหา มีตัณหาแล้วมีอุปาทาน มีอุปาทานแล้วมีภพ มีภพแล้วมีชาติ ทุกคราวที่มีการกระทบทางตา หรือทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ หกอย่างนี้ แล้วมีเวทนา มีตัณหา อุปาทานนั้น เรียกว่า มีกิเลส มีภพ มีชาติ มีตัวเราเกิดขึ้น